สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมีการสอนการใช้โปรแกรมในการช่วยเล่น DotA ให้ง่ายขึ้นนะครับ การโปรแกรมช่วยเล่นนี้ก็จะไม่ได้เป็นโปรแกรมแฮกแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเพียงแต่มันจะช่วยในเรื่องของการกดไอเทม กดสกิลคีย์ลัดนะครับ จะคล้ายๆกับฮอนนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการ เอ่อวิธีการใช้งานชื่อโปรแกรมมีชื่อว่าอะไร เราไปดูกันเลยครับ ก็นี่นะครับ โปรแกรมนี้มีชื่อว่าโปรแกรม WarKey เพื่อนๆอาจจะลองเปิดดูอาจจะมีอยู่ในตัวเกมหรืออาจจะไม่มีลองเช็คดูนะครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ด้านล่างของวิดีโอนี้นะครับผม อ่ะ เรามาดูกันเลย เริ่มต้นการใช้งานนะครับผม WarKey เนี่ยวิธีการใช้งานผมจะบอกถึงวิธีการก่อนนะ การใช้งานยังไง ปัญหาที่พบว่าเกิดอะไรขึ้น บางคนอาจจะใช้ได้ใช้ไม่ได้ อ่ะ เรามาเริ่มตอนแรกกันเลยว่าวิธีการใช้งานนะครับ ใช้ยังไง ขั้นตอนแรกนะครับ ในหน้าเมนหลักเนี่ย ตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นคำว่าเมน ทีนี้ให้ เดี๋ยวนะ ผมปิดเปิดใหม่แป๊บนึง เอ่อ ทีนี้ให้เพื่อนๆสังเกต เดี๋ยวนะ อ่ะ ทีนี้เพื่อนๆสังเกตตรงนำเจ็ด นำสี่ นำหนึ่ง เราไม่ต้องไปยุ่งมันนะ ติ๊กตามผมแบบนี้นะครับผม คือตอนแรกมันจะไม่มี อันนี้ก็ไม่มี เราก็กดติ๊กตรงนี้ ติ๊กตรงนี้ให้ใช้งานได้ ตัวที่สองนี่หมายถึงการทำงานของมันนะครับ ตัวแรกนี้จะเป็นคีย์ลัดที่เราจะใช้กดไอเทมนะครับ ปกติเราจะกดนำเจ็ด นำแปด นำสี่ นำห้า นำหนึ่ง ในการใช้สกิลนะครับ ซึ่งมันอยู่ไกลมือมาก อาจจะไม่ถนัด ก็ผมตั้งไว้เป็นสองแถว alternate Q alternate W alternate A alternate S อะไรพวกนี้ก็โอเคแล้ว ส่วนอันเนี้ยจะออกแนวสามแถวเหมือนฮอนนะครับ ซึ่ง DotA มันจะเรียงไอเทมเป็นสองแถวนะครับ ผมก็ตั้งไว้สองแถว ส่วนตัวนี้เป็นพวก เอ่อ พวกจิปาถะนะ เราไม่ต้องไปยุ่งมัน มันเป็นพวกอะโชว์ โชว์อะไรอะ เลือดเลื่อนอะไรพวกนี้ พวก พวกนี้เราไปตั้งค่าทีหลังได้ แต่หลักๆคือที่เราจะใช้งานก็คือการใช้สกิลกดง่ายๆ การใช้ไอเทมกดง่ายๆนะครับ มาดูตรงส่วนของ Macro Key ต่อครับ Macro Key ก็เซตตามนี้ได้เลยนะครับ Q W E R Q W E R ในที่นี้หมายถึง เวลาเพื่อนๆมีสกิล เพื่อนๆจะเห็นช่อง อย่างเช่น sniper สกิลแรกเขาจะเป็นสกิลทำให้เดินช้าแล้วก็มี damage ใช่ไหมครับ เป็นวงกลม เวลาเรากดใช้อะส่วนใหญ่เราจะกดตัว R ใช่ไหม ส่วนซูมเราจะกดตัว T ดังนั้นผมก็เลยเปลี่ยนเป็นกดตัว Q ซูมก็กดตัว R แทนง่ายกว่านะครับ ก็แน่นอนครับว่าอาจจะเจอแบบว่าการโปรแกรมมันเขาเรียกว่าอะไร run แบบเหมือน bug อะเหมือน run run หน่วงๆแต่แต่คือมันไม่ได้แบบน่าเกลียดนะ คือแบบใช้ได้อะถือว่าใช้ได้ ก็ตั้งเป็น Q W E R นะครับ ส่วนส่วน Quick Message เนี่ยมี Message มา ส่วน Quick Message นี่ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ Active HotKey ก็ต้องติ๊กอย่างนี้ก่อนนะครับ เวลาเพื่อนๆแบบต้องการแบบเกรียนอยากเกรียนไง เฮ้ยวันนี้กูอยากด่าว่ะ อ้าว โทษโทษ กูคิดว่าคีปเวลาคิวได้ เราก็กด alternate หนึ่งปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมาเลย แต่ว่าต้องกด activate HotKey ตั้งตามนี้นะครับ อาจจะ activate ช่องไหนก็ได้ วิธีใช้ก็ดูนะ alternate บวกหนึ่ง alternate บวกศูนย์ตั้งแล้วแต่ชอบเลยครับ หรือจะตั้งเหมือนผมก็ได้ ส่วน read me ก็ไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องไปยุ่งมัน อ่ะ พอพูดถึงวิธีการทำงานแล้ว ผมจะมาสอบจะมาบอกถึงปัญหาที่พบ ปัญหาที่พบหลายคนเจอว่า เฮ้ย เล่นๆไปแล้วแม่ง อะไรวะ ทำไมมันกดสกิลได้แต่การใช้ไอเทมได้แต่ว่ากดสกิลไม่ได้ บางคนกด activate ปุ๊บ กดสกิลไม่ได้ ก็ผมจะบอกว่ามันมีบั๊กนั่นเองนะครับ บางครั้งถ้าเพื่อนๆกดติ๊กตามที่ผมสอนหมดแล้ว แล้วมันใช้งานไม่ได้เนี่ย ก็เป็นเพราะมันบั๊กนั่นเองไม่ต้องตกใจ วิธีแก้ก็คือให้เพื่อนๆปิด ปิดคอมเลย แล้วก็เปิดมาใหม่ อ่ะ เปิดไทไซเบอร์นี่ก่อน แล้วก็เข้าไปที่นี่ เปิดตัวเกม กด Start แล้วค่อย แล้วค่อยเอ่อกด Start เลยเรียบร้อย แล้วค่อยมากด WarKey นะครับ อ่า แล้วก็จอยเข้าห้องได้เลยนะ ถ้าเกิดเจอปัญหาอีกก็อาจจะไม่ support กับบาง Windows อะไรอย่างนี้ ซึ่ง Windows ที่แน่ ๆ ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ก็คือ Windows เจ็ด นะครับ ก็คือ support แน่นอน แต่ว่า Windows แปด Windows สิบ อย่างเงี้ย ผมยังไม่ได้ลองใช้นะ เพื่อนๆอาจจะลองใช้แล้วก็ลองคอมเมนต์มาบอกก็ได้ว่า เออ มีปัญหาอะไรบ้าง เผื่อบางคนไม่รู้นะครับผม และอีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการจะใช้สกิล Q W E R ก็เพียงแต่กดตรงนี้ออกนะครับผม อ่าเพื่อนเพื่อนผมสั่นมานะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็คือกำลัง cast อยู่ เดี๋ยวบอกแป๊บนึงนะครับผม อ่า ทีนี้สำหรับสกิลเนี่ยก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับ วิธีกด activate Q W E R นะครับ เดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนแล้วกันตรงนี้ เออ ชักอะไรตอนนี้ล่ะ อืม โอเคครับ ทีนี้สำหรับโปรแกรมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ วิธีการปิดนะครับสำหรับหลายคนที่ยังไม่รู้ ปิดตรงนี้ อ้าวพี่ทำไมผมปิดตรงนี้แล้วมัน มันหายไปแต่ว่าเหมือนทำไมมัน มันยังรันอยู่อะ เพราะอะไร เพราะมันซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง ถ้าจะปิดอย่างแท้จริงต้องกด exit ตรงนี้นะครับผม ถึงจะออกอย่างแท้จริงนะครับ แล้วเราสามารถเซฟได้เลยนะครับ คือตั้งแล้วอ่ะ บางคนอาจจะพบว่า เฮ้ย ตั้งแล้วมันหาย ก็ผมแนะนำให้ลากมาตรงเดสก์ท็อปนะครับ ผมเคยเจอว่าปัญหาว่า เฮ้ย ตั้งเขียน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  กดตั้ง Active อะไรหมดแล้ว หายว่าเหมือนเริ่มใหม่ เหมือนมัน default ไปค่าหลัก ผมก็เอาลากมาเดสก์ท็อปเลยนะครับ แล้วก็ ก็เนี่ยแหละครับ กดออกก็กดตรงนี้นะครับ กดเปิดใช้งานก็แค่เปิดตรงนี้ หรือซ่อน hide ก็แค่ซ่อน ก็ ก็เหมือนกับกดปิดเนี่ยครับ อันเดียวกันก็คือ hide นะครับสำหรับ เอ่อ โปรแกรมช่วยเล่นตัวนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบางคนนะครับ ที่ เอ่อ ชอบใช้คีย์ลัดให้มันง่ายขึ้นนะครับผม เอ่อ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากให้ผมแคสฮีโร่ตัวไหน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากให้ผมเล่นตัวไหนทำ Beyond Godlike Godlike อะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็อาจจะนำเสนอแนวทาง อาจจะไม่ได้เก่งมากนะ แต่ว่าเราจะบอกเทคนิคแล้วกัน ว่าวิธีออกของออกไง เอ่อ เวลาเจอฮีโร่ตัวนี้สถานการณ์เปลี่ยน ไอเทมก็ควรจะเปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะครับ เราไม่ควรจะยึดหลักรูปแบบตายตัวว่าต้องออกไอเทมนี้เป๊ะๆเป๊ะๆตลอดนะครับผม เอาละครับ ก็อย่างสุดท้ายก็อย่าลืมขอฝาก เอ่อ คลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ Subscribe Follow ให้ด้วย แล้วก็แชร์ให้คนอื่นด้วยนะครับ ถ้าชอบก็แบ่งปันให้เพื่อนได้ดูกันด้วยนะครับ สำหรับ เอ่อ คนที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้ามาที่ Facebook ได้เลยนะครับผม ก็ for เอ่อ กด Facebook Fanpage นะครับ ผมจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลด ลิงก์ Facebook ให้นะครับ โปรแกรมตัวนี้ด้วย สำหรับวันนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ